ครับ สวัสดีครับ ผมทีมงานตั้มไฮโลนะครับ วันนี้เรามีของเล่นใหม่มานำเสนอเป็นโทรศัพท์สแกนไพ่นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับสามารถเล่นได้ทั้งเกมป๊อกเด้ง เก้าเก สามกองนะครับ สิบแต้มเล่นได้หมดเลยนะครับ อ่า ตัวไพ่นะครับก็สามารถซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะครับ เป็นงานท้องตลาดทั่วไปเลยครับที่เขาเล่นกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเริ่มจากเกมแรกนะครับ เป็นเกมป๊อกเด้งนะครับ จะตั้งไว้ที่ห้าขานะครับ อ่า สามารถเล่นได้หลายขานะครับ กี่ขาก็ได้นะครับ อ่า ผมจะแจกนะครับ ห้าขาวาง ปึ๊บ เห็นไหมครับ หลักหน่วยก็จะบอกให้เราตัดออกสามใบ อ่า ออกสามใบ จะวางหรือจะถือก็ได้นะครับ เครื่องอ่านหมดนะครับ ไม่เกี่ยว อ่า อ่านของเรานะครับ ของเราจะแต้มใหญ่ที่สุดนะครับ นะครับ ออกเก้าไปแล้วครับ อ่า ง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเลยครับ อ่า ต่อไปนะครับ ผมจะตั้งไปที่แปดขามั่งนะครับ อ่า ลองดูนะครับ หลักหน่วยข้างหลังนะครับ หกขา เจ็ดขา แปดขา เรียบร้อยครับ อ่า เราก็ทำการสับไพ่ปกติเลยครับ แล้วก็เครื่องก็จะอ่านมาให้เราตัดนะครับ ว่าออกกี่ใบเท่านั้นเอง เล่นง่ายๆครับ ไม่มีอะไรระบบอะไรซับซ้อนทั้งนั้นครับ วางไพ่ครับ ปึ๊บ เครื่องบอกให้เราตัดออกห้าใบ อ่า เราก็ตัดออกเลยครับ ห้าใบ อ่า เรียบร้อยครับ เราก็แจกได้เลยครับ ทั้งหมด แปดขานะครับ อ่า นี่ของเรานะครับ อ่า แต้มเราจะใหญ่ที่สุดนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ ออกเก้าอีกแล้วฮะ เนี่ย ง่ายๆครับ สบายๆครับ เล่นไม่ต้องใช้อะไรมากมายครับ อ่า นอกเหนือจากตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ เราก็จะมีตัวเป็นเสื้อนะครับ นี่ฮะ เป็นเสื้อ อ่า เป็นเสื้อรูปแบบเสื้อนะครับ เสื้ออ่านไพ่ เป็นโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ก็มีหลายรุ่นนะครับ หลายรูปแบบให้ดูนะครับ อ่า แล้วก็เป็นกระเป๋าสตางค์นะครับ กระเป๋าสตางค์ อ่า นี่ครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ มีหมดนะครับ อ่า โทรศัพท์มีหลายรุ่นนะครับ แล้วก็เป็นไฟแช็กนะครับ อ่า แล้วตัวสุดท้ายก็เป็นนาฬิกา ทุกตัวนี้สามารถอ่านเล่นได้หมดทุกตัวเลยนะครับ ลูกค้าอยากได้เป็นแบบไหนก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคนที่สนใจติดต่อนะครับ ก็ติดต่อมาได้ตามลิงก์ที่ขึ้นมาเลยนะครับ ที่หน้าจอนะครับ วันนี้ทีมงานตั้มไฮโลนะครับ ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ